4 สัปดาห์นะครับก็เลยตัดสินใจถอนชกมันฝืนไม่ได้นะครับเรื่องแบบนี้เพราะว่ามันเป็นรายการใหญ่ถ้าไม่สมบูรณ์ก็ต้องถอนนะครับก็ถือว่าตัดสินใจถูกแล้วคือนักมวยเนี่ยผมว่ามันคงไม่กลัวกันหรอกคือถ้าหนีก็คือต้องหนีตลอดสิถูกปะถ้ากลัวก็คือต้องถอนตลอดงี้หรอมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมล่ะก็ยืนยันนะครับว่าเจ็บจริงไม่ได้กลัวแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าครูแจ็คบอกว่าโอ้โหมีโอกาสชิงแชมป์โลกทั้งทีใครจะไม่อยากชกไหนจะค่าตัวตั้งกี่ล้านใครจะไม่อยากชกอะไรประมาณนั้นก็ยืนยันว่าเจ็บจริงๆนะครับไปดูในเพจผมได้ผมโพสต์รายละเอียดยาวมากเขามาอธิบาย
ครับ ครับ
ก็ยืนยันว่าป่วยและก็เจ็บจริงถอนชกเรียบร้อยแล้วสำหรับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับต่อเนื่องเลยนะครับพอแฮกเกอร์ตี้ถอนปุ๊บ
ดังนั้นก็ ถอนใครมาแทนครับ
อ้าว ใครมาแทนล่ะทีนี้มาดูสินี่เลยนี่เลยนะครับก็จะเป็นทางด้านฮิโรมิขึ้นชื่อขึ้นรูปขนาดนี้หลายคนก็ยังงงอยู่ดีใครวะ
ใครวะ
นะครับก็เขาคืออดีตแชมป์ K1 หลายสมัยกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยมันก็ทางของเขาอยู่แล้วขึ้นโปรแกรมใหม่ละขึ้นโปสเตอร์ใหม่ละก็จะเปลี่ยนเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งและชกในรุ่นเฟเธอร์เวทนั่นหมายถึงว่านาบิลก็จะขยับมา10 ปอนด์จากเดิมที่จะต่อยกับแฮกเกอร์ตี้กติกา muaythai รุ่นแบนตัมเวท145 พอเปลี่ยนมาต่อยกับฮิโรมิเนี่ยเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งและรุ่นเฟเธอร์เวทจาก145 ปีนมาอีก10 ปอนด์เป็น155 มันจะเป็นปัญหาสำหรับนาบิลหรือเปล่า